นะครับผมนะเราอยู่ในเกม Ant Pocket Ant นะครับผมนะวันนี้จะลองการเป็นมดกันนะครับผมนะตอนนี้ทางผมมีประมาณ 21 นะครับผมตัวนะครับผมนะเป็นมดอาหาร 4 ตัวมดงาน 15 ตัว ผู้เล่น 1 ตัวราชินี 1 ตัว แล้วก็รวมกันทั้งหมด 21 ตัว โอเค 21 21 21 <coughs> โอเค ตอนนี้ผมกำลังเร่ง production ในการผลิต เดี๋ยวนะเรียกว่าอะไรนะเรียกผลิตเชื้อรานะครับผมนะ เพื่อที่จะ unlock ตรงนี้นะครับผมนะ และถ้าเรา unlock ได้เนี่ย เราจะสามารถไปเอา honeydew ตรงนี้ได้นะครับผมนะ มันจะมีรังนี่อยู่ เดี๋ยวผมจะพาไปนะ ซึ่งการนี่มันต้องใช้เวลาอัปเกรดเนี่ยต้องใช้เวลาทั้งหมด1 นาที ดีคูไปด้วยดีกว่า ลืมไปผมมีลองมีวัตถุขายแค่4ตัวแล้วนี่อะไรอ่ะ นี่อะไรล่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่คืออะไร Acorn Gather จะได้อะไรนะ9 Recruit อ๋อ ถ้าเรา gather acorn เนี่ย เราจะได้9เลยนะครับนะ อันนี้แล้วเหลือที่เหลือเนี่ย เราจะไปผลิตมดอาหารขึ้นนะ งั้น disband assemble อีกครั้งหนึ่งนะ เอาละ กำลังสร้างอยู่นะครับผมหมายถึงรังตรงนี้นี่แหละ คือผมเอามดทหารมาทำไมนะครับไว้ปกป้องนะครับผมนะ ตรงเนี้ย แล้วเราเนี่ยก็เลยจะตั้งใจนะครับว่าจะอัปเกรด Honeydew Chamber ตรงนี้นะครับนะ ใช้เวลาทั้งหมด 30 วินาทีนะครับผมนะ บนต้นไม้มีอะไร บนต้นไม้นะครับก็คือพวกปลวกนี่แหละ ผมเคยลองขึ้นไปแล้ว อันตรายพอสมควรเลยนะครับนะ และนี่คือ body part chamber ไว้เก็บพวกแมงมุมนะครับผมนะ แมงมุมเนี่ยจะ spawn ทุกๆเท่าไหร่นะ 24 ชั่วโมงหรือทุกๆวันนะคะผมนะจะ spawn หนึ่งครั้ง ถ้าอีก 24 ชั่วโมงเนี่ยก็สัก1 ทุ่มของวันพรุ่งนี้นะ ซื้ออัปเกรดเสร็จแล้ว นี่อะไร โบ อะไรเนี่ย Fire and Nest เหรอ คือเราจะต้องเก็บเพชรให้ได้เยอะๆนะคะผมนะ และนี่เป็นมดไฟนะคะผมนะมดไฟคืออะไรละ เดี๋ยวก่อน โอ้โหแล้วไม่ช่วยแอปเพเฮดด้วยนะคะผมนะแอปเพเฮดนะครับคืออะไรแอปเพเฮดก็คือตัวเพี้ยอ่อนนั่นแหละ อะไรนะ disband recruit นะครับผมนะ ดูดิเราทำอะไรได้บ้าง ทำอะไรแทบไม่ได้เลย บวก movement speed อันนี้อะไร ได้เลย Resistance and resistance เป็น fighting speed honeydew Movement speed hatching time อันนี้ต้องใช้ของเยอะนะ ส่วนเรซินผมเคยมีอยู่นะ เชฟเอาแล้วนะ ทั้งตัวมานี่เราจะไปบุกรังมันกัน แต่ที่คุณเห็นนะครับแอปแพเฮดเนี่ยโดนล้อมไฟแอนหมดเลย เรียกว่าเราจะไหวไหม แต่ก่อนดูได้ worker แล้วเราจะหา honeydew ได้จากไหน แล้วนี่ honeydew มันทำอะไรได้ นี่ไงตรงนี้ไง มาเลยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยกันกัดหน่อยกัดตูดกัดกัดกัดแตก กัดเรียบครับพวกเรา ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ช่วยด้วยเอ้ยเอ้ยชึบ กัดกัดกัดเรียบร้อย Apply protect the convoy ป้องกัน convoy ครับ น่าจะเป็นการป้องกันนี่มากกว่านะ เอ้ยฆ่ามัน อย่าให้มันมาชิดตัวได้ นี่แหละอย่าให้มันเข้ามาชิด ท้ายขบวนท้ายขบวนทุกคนเอ้ยเอ้ยทั้งหมดหน้าผมไปแล้วโอ้ยกัดมันกัดมันกัดมัน ถ้าด้านหน้ากับหัวขบวนนี่คืออันตรายสุดละ ตรงนี้กัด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 เอือแตก เข้าถึงรังแล้วครับ อีกตัวหนึ่งน่าจะมาฝั่งนี้ หน้าขบวนทุกคนหน้าขบวนไม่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 อี อีกเก้า ตรงนี้ ตรงนี้กัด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 เอ้ย ตรงนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ แบด ชิป save ให้ได้มากที่สุดครับ เยี่ยม ขอบคุณลังละ เสียงที่เหลือก็เป็นจากการมุด ไป เสร็จครับ มาถึงเพลียตรงนี้อย่างปลอดภัย เฉียดชิวครับ อุ๊ฟ เฉียดเลยครับผมนะ ถ้าไปดูที่ shop นะคะเรามี8 honeydew ซึ่งมันซื้ออะไรแทบจะไม่ได้เลย โอ้แล้วนะ สูญเสียศูนย์ครับ ชึบ ต่อไปวางแผนต้องวางแผนแล้วครับว่าจะอัพอะไร ถ้าวันนี้ต้องรอ งั้นผมรู้แล้วครับว่าจะทำอะไรดี ชึบเหลืออีก7 นาทีเหลืออีก 4-5 นาทีครับผมนะให้เราพยายาม เอาละถึงเวลาแบ่งหน้าที่กันครับ เอาละนะเริ่มแรกนะครับผมนะ ไปตัดใบไม้เนี่ย5 5เรายังไม่แน่ใจครับว่ามันอยู่ไหนกันหมด งั้นเอาแบบนี้ดีกว่าก่อนไปก่อนวะ เอาแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน7 7เรียบร้อย วันนี้เราเหลือเท่าไหร่ request ครับเราจะมาตรงนี้ จากการฝูงมดแดงเอ้ย นอกจากการฝูงมดแดงครับตรงนี้เรามีโซเจอร์7ตัว ลงมัน yes sir ชนะครับ ถ้ามาอีกก็เอาอีก มดทหาร2ครับ โอ้เรากลับกันกว่ากลับ โซนนี้เราครองได้ครับ เรียบร้อยครับผมนะและสุดท้ายตรงนี้ก็เป็นของเรา และก็ breed อีกตัวหนึ่งนะครับผมนะแต่ถ้าเรา breed ได้เนี่ยเราจะไปทำการ battle นะคะแต่ว่าเราจะ battle เป็น attack นะคะผมนะ Shop เบนโทเก้นผมมีน้อยนะ นี่คืออะไรอะ เมเวอร์ออนวีเกนนะครับผมนะ แอนสกินนั้นเหรอ แคนเซิล โอ้โอ เรารอ player ก่อนดีกว่าแล้วกันนะ มาละ มาบิเรามีหน้าที่โจมตีครับ เป้าหมายก็คือระวังตั๊กแตนตำข้าวเอาไว้ ขอเดานะถ้าเรามุ่งลงล่างเราก็จะเจอกับรังเพียบเลยโจมตี ทีละตัวทีละตัวเล็งครับเล็งครับ ไอตัวขนอาหารนี่แหละเล็งเลยเล็งเลย ครับครับครับ เหลือ3ตัวครับ พอแล้วมันเดือดจริง มา แล้วก็เสร็จอีกตัวนึงอีกตัวนึงนั่น ตรงนี้ เรียบร้อยครับเหลือ27เราเหลือตัวเดียว พลทหารเรามาจัดการตัวที่มันขนคนไวนี่แหละ ตัวพวกนี้ให้เราจัดการครับ กัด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  อย่างนั้นแหละ ตรงนี้ตรงนี้ เอา เหลือ20ตัวครับ ลงให้มันไปถือใบไม้ดีกว่าครับเหลืออีกต้อง1 นาทีครับ เราจะรอให้มันถือใบไม้นะครับผมนะเพราะหนึ่งมันจะสู้ไม่ได้ เอาละนะเล็งตัวนี้เล็งตัวนี้ เล็งตัวนี้ไว้ เย่ เราแพ้ครับผมนะ แต่ว่าเรา-13นะครับผมนะ เรา106มัน123ครับ ใน3 3 22 0โอเค โอเค คือผมเข้าใจนะ คือเรามี resource น้อยอะ งั้นเดี๋ยวจังหวะนี้เนี่ยเราก็ทำการนี่รัวๆเลยครับ เก็บให้เต็มครับ โอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็ลืมกดไลค์แชร์และ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ได้ลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับสำหรับก่อนบ๊ายบายสวัสดี